ในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่า อันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี น่าปลื้มปิติที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในกาลก่อน เพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเอง วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ลูกๆทุกคน ได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ ดังนั้น ก่อนจะเอนกายพักผ่อน หลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคน น้อมรำลึกนึกถึงภาพอันน่าปลื้มใจ พร้อมกับทบทวนว่า วันนี้ที่ผ่านมา และวันพรุ่งนี้ ที่กำลังจะมาถึง เราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใด เรามีความอดทน กอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใด เพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดี ที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ ล้วนเป็นบุญที่ทรงคุณค่าและมีผลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลก ให้นึกน้อมอาราธนาบุญกุศลทั้งหลาย มาประมวลรวมกัน กลายเป็นดวงบุญอันสว่างโพลง ปรากฏณศูนย์กลางกาย เปล่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ ยังความเย็นกายเย็นใจ แผ่ขยายออกไป ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ขอให้อานุภาพแห่งบุญกุศล กอบด้วยความเมตตาปรารถนาดี จงแผ่ไปยังบรรพบุรุษ ปิยชนทั้งหลาย แม้จะล่วงลับไปแล้ว หรือจะเป็นมารดาบิดา ญาติสนิทมิตรสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลก ให้มีแต่ความสุข มีความแช่มชื่นผ่องใส มีความหวังกำลังใจ ให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัย แม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเหล่าสังเสทชะ ชลาภุชะ อัณฑชะ และโอปปาติกะ ต่างถือปฏิสนธิเกิดมา ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นโลกแก้ว เป็นโลกแห่งสันติสุขที่แท้จริง ลูกๆทั้งหลาย หลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้ เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เพื่อเราจะได้สร้างบารมีกันต่อไป ด้วยพลานิสงส์แห่งการสั่งสมเมตตาบารมีนี้ จะส่งผลดลบันดาลให้ลูกๆทุกคน มีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใส มีองค์พระธรรมกาย สถิตอยู่ณศูนย์กลางกาย คอยปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ประสบแต่ความสุข และความสำเร็จสมปรารถนา ในกุศลเจตนา ไปตลอดกาลนาน